กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กับผมนาย Natthapong Naknoi ครับ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการเสวนาในหัวข้อเรื่อง การ กระบวนการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐานหรือว่า Brain based Learning นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสีย นาฬิกาเอ้ย นาเวลาเอ้ย เวลา เวลานะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัว วิทยากรทุกท่านนะครับ ทั้งสามท่านด้วยนะครับ ท่านแรกนะครับ ดร.ปัทวีจำปา อาจารย์พิเศษจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ ท่านที่สองนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อัศรินดายามา อาจารย์จากมหาวิทยาลัย เชียงใหม่ครับ ท่านและท่านสุดท้ายนะครับ ศาสตราจารย์ ดร.อัธชัยเนตรบุตร ข้าราชการบำนาญจากมหาวิทยาลัย เก่งนครินทรวิโรฒ เอาละครับ เขาว่ากันว่านะครับ สมองมนุษย์เนี่ย มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วในบรรดาสัตว์โลกทั้งหลาย เมื่อเทียบกับลำลำตัวหรือว่า ขนาดของลำตัวเนี่ยครับ และมีความซับซ้อนเป็นอย่างมากทำให้มนุษย์เราเนี่ยสามารถดึงมาใช้งานในวันปกติเนี่ยได้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะเป็น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ อัจฉริยะของโลกก็ตามนะครับ ดังนั้นจึงมีการ วิจัยกันอย่างแพร่หลายเกี่ยวกับสมอง และวันนี้นะครับเราก็จะมา ศึกษากันครับ มา ร่วมเสวนากันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการใช้สมองเป็นฐานครับ เอาละครับ เริ่มจากคำถามแรกนะครับ ในความคิดของ อาจารย์อัศรินดานะครับ สมองกับการเรียนรู้เกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับ แล้วมีความหมายอย่างไรครับ
ก็สมขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอขอเริ่มโดยที่ว่าเนี่ยสมองกับการเรียนรู้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควบคู่กันค่ะเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าคือความหมายนะคะ ก็มีนักวิชาการหลายท่านที่ให้ความหมายเกี่ยวกับ Brain based Learning เช่น นักวิชาการต่างประเทศตระกูลเคนเนี่ยก็ได้ให้ความหมายว่าเป็นการเรียนรู้ที่ใช้โครงสร้างและ หน้าที่ของสมองในการเรียนรู้โดยไม่สกัดกั้นการทำงานของสมอง แต่ก็ยังเป็นการส่งเสริม แต่ก็ยังเป็นการส่งเสริมให้สมองเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างสมบูรณ์ โดยภายใต้แนว คิดที่ว่าทุกคนเนี่ยมีได้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ทุกคนเนี่ยมีสมองในการเรียนรู้มาตั้งแต่กำเนิดค่ะ จากของหลาย ๆ ประเทศเนี่ยที่กล่าวมานะคะก็ยังมีนักวิชาการของไทยเนี่ยก็ได้ก็ได้มีมีความสนใจใน Brain based Learning โดยเฉพาะท่านวิวิชาญ วิชาญแจ่มประเสริฐนะคะก็ได้ให้ความหมายว่าเป็นการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการพัฒนาการของสมองในแต่ช่วงวัยเพื่อให้ก่อศักยภาพและ พัฒนาการของมนุษย์โดยที่โดยมีที่มาจากศาสตร์ สองสาขาค่ะคือสาขาแรกก็คือเป็นความรู้ทางประสาทวิทยาซึ่งจะอธิบายเกี่ยวกับความคิดแล้วก็จิตวิแล้วก็จิตใจของมนุษย์ที่เชื่อมโยงกับทักษะการเรียนรู้ก็คือความสามารถในการจัดการเรียนรู้ความเข้าใจการนำไปใช้ประโยชน์ซึ่งทั้งสองสาขานี้นะคะเมื่อนำมาเอ่อเมื่อเมื่อนำมารวมเนี่ยก็จะทำให้กระบวนการจัดการเรียนรู้เนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่าสมองเนี่ยมีการ เปลี่ยนแปลงแล้วก็สมองเนี่ยคะมีปฏิกิริยาตอบรับต่อการเรียนรู้ค่ะ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะก็สรุปได้ว่าการจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐานเนี่ยก็เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ที่ส่งเสริมการทำงานของสมองทั้งสองซีกทั้งซีกซ้ายและซีกขวาให้ทำงานอย่างสมดุลแล้วก็สอดคล้องกับสติปัญญาของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการและวิธีการที่หลากหลายอย่างเหมาะสมค่ะค่ะ
ครับผมก็แล้ว ไอการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐานเนี่ยครับมันแตกต่างจากมีจุดประสงค์แตกต่างจากการเรียนรู้แบบธรรมดาอย่างไรครับ
ค่ะเรื่องจุดประสงค์นะคะก็จะมีแค่ก็จะมีความคล้ายๆแล้วก็อาจจะมีแตกต่างบ้างบางส่วนนะคะแต่จะยกให้ยกเป็นประเด็นที่เด่นชัดสำหรับการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐานนะคะก็มีอยู่สามประการค่ะประการแรกก็จะเป็นการสร้างบรรยากาศในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อ ให้ส่งเพื่อให้ส่งเสริมกับผู้เรียนเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองกล้าคิดกล้าทำและกล้ากล้าแสดงออกค่ะประการที่สองคือมุ่งจัดสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งเสริมให้เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยได้ ลงมือปฏิบัติจริงแล้วก็ใช้สื่อในการทำงานอย่างจริงจังแล้วก็เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้ ใช้ความคิดจินตนาการเพื่อเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันค่ะประการสุดท้ายคือ จะสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนโดยผู้สอนเนี่ยก็ควรจะให้ความเป็นกันเองแก่ผู้เรียนในขณะที่ทำขณะที่ทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการสนทนาซักถามหรือไม่ก็ให้ความช่วยเหลือเนี่ยจะทำให้นักเรียนเนี่ยมีความอุ่นใจแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานรวมไปถึง ให้ความให้เพื่อให้ ความมุ่งมั่นในการแสดงแสดงความคิดเห็นค่ะ
อ๋อครับมันก็ มีส่วนต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ อ่าแล้วส่วนต่อไปก็คือ แล้วเอ่อเจ้าองค์ประกอบสำคัญในการสอนโดยการใช้สมองเป็นฐานเนี่ยมียังไงบ้างครับช่วยอธิบาย
ค่ะ ต่อไปก็เป็นองค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบของ การสอน การจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐานเนี่ยก็จะมีก็จะแบ่งก็จะมีอยู่ประมาณหกองค์ประกอบค่ะ องค์ประกอบแรกเนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งเร้า สิ่งเร้าเนี่ยเป็นสื่อและเป็นองค์ประกอบแรกที่เป็นตัวกระตุ้นให้ ให้นักเรียนเนี่ยคิดว่าเราควรจะทำอย่างไรต่อไป ทำให้แล้วก็เราจะทำยังไงต่อ ต่อสิ่งนั้นค่ะ แล้วก็องค์ประกอบที่สองก็คือเป็นการรับรู้ มนุษย์เนี่ยสามมนุษย์เนี่ยมีความรับรู้อยู่ห้าประสาทก็คือมีหูตาจมูกปากแล้วก็มีการสัมผัสค่ะ แล้วก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการรับรู้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของการของสิ่งเร้าค่ะ องค์ประกอบที่สามคือความจุดมุ่งหมายของความคิด ผู้คิดเนี่ยก็จะต้องมีจุดมุ่งหมายในการคิดอย่างแน่วแน่ เราต้องคิดว่าเราในในการคิดแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องคิดว่าเรา คิดแบบนี้เพื่ออะไรและมีเหตุผลอย่างไร ก็เชื่อมโยงต่อข้อที่สี่นะคะ ก็คือข้อที่สี่คือเป็นวิธีการคิดเราเนี่ยก็ควรเลือกที่จะคิดให้ตรงกับจุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้ เช่นเราคิดเพื่อ แต่มีการคิดเพื่อตัดสินตัดสินใจเนี่ยเราก็ควรคิดให้อย่างมีวิจารณญาณค่ะ เช่นเหมือนเราเราจะทำเราจะแก้ปัญหาในด้านนี้เราต้องใช้เหตุการณ์ไหนจะใช้อะไรเป็นการเป็นเหตุเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดเพื่อให้มีจุดบกพร่องที่น้อยที่สุดค่ะ ต่อไปก็คือเป็นข้อมูลข้อมูลหรือเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นความรู้ประสบการณ์เป็นความรู้ใหม่ๆที่เราได้ค้นคว้าศึกค้นคว้าศึกษาไว้ค่ะ ต่อไปก็คือสุดท้ายนะคะก็คือผลของการคิดเป็นผลที่ได้จากการปฏิบัติงานของสมองหรือกระบวนการความคิดค่ะ ค่ะ ก็จบไปกับ ความหมายองค์ประความหมายวัตถุประสงค์แล้วก็องค์ประกอบสำคัญเกี่ยวกับการเรียนการสอนโดยใช้สมองเป็นฐานค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับท่านอาจารย์ครับต่อไปนะครับ อ่าเราจะมา กับท่านมาคุยกันกับท่านวิทยากรท่านที่สองนะครับ ก็คือดร.ปัทวีจำปาครับ อ่า คราวนี้เราก็มีคำถามมาถามท่านนะครับ ขั้นตอนในการจัดการเรียนการสอนแบบ Brain based Learning เนี่ยครับมันมีกี่ขั้นตอนยังไงบ้างช่วยอธิบายให้นิสิตได้ฟังด้วยนะครับ
ครับ มาถึงเราจะมา สอนนะเราจะมาบอกเสวนากับในเรื่องของขั้นตอนในการสอนโดยใช้สมองเป็นฐานนะครับ โดยจะมีหลักๆอยู่ ห้า ขั้นตอนนะครับโอโอเค สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ preparation นะครับ เป็นการเตรียมสมองนะครับ เพื่อการเชื่อมโยงการเรียนรู้นะครับ ผู้สอนเนี่ยอาจจะให้กำลังใจนะครับ หรือว่ากระตุ้นผู้เรียนด้วยการอภิปรายหรือว่าพูดถึงพูดถึงสิ่งที่เคยเรียนรู้มาแล้วนะครับ และสามารถสอบถามความต้องการของผู้เรียนว่าต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ Acquisition เป็นการเตรียมสมองเพื่อการซึมซับข้อมูลใหม่ๆนะครับ สมองจะเชื่อมโยงข้อมูลความรู้เพิ่มเติมกับข้อมูลใหม่ตามความเป็นจริงนะครับ อย่างสร้างสรรค์ มาถึงขั้นตอนที่ที่สามนะครับ elaboration นะครับ ผู้เรียนจะเรียนรู้โดยการใช้ข้อมูล และก็ข้อคิดเห็นเพื่อสนับสนุนเชื่อมโยงนะครับ กับการเรียนรู้เพื่อนำไปตรวจสอบแก้ไขข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ ข้อ สี่ memory formation สมองจะทำงานภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยดึงข้อมูลจากการเรียนรู้นะครับ รวมทั้งอารมณ์และก็สภาพร่างกายของผู้เรียนในเวลานั้นๆนะครับ อาจจะ เกิดขึ้นโดย ไม่รู้ตัวนะครับ จะเกิดขึ้นอาจโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นการสร้างความจำเกิดขึ้นในระหว่างผู้เรียนพักผ่อนนั่นเองนะครับ ข้อ ห้า นะครับ functional integration นะครับ ผู้เรียนจะประยุกต์ข้อมูลเดิมมาใช้ในสถานการณ์ใหม่ๆนะครับ เช่นผู้เรียนเนี่ย เคยเคยเรียนการซ่อมเครื่องมืออุปกรณ์ มามามาจากบ้านแล้วนะครับ เช่นการซ่อม ทีวีนะครับ ซึ่งสามารถนำเขาซึ่งซึ่งผู้เรียนเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ ในการซ่อม เตาอบก็เป็นได้นะครับ คือคือหลักๆก็คือว่าเออ นักเรียนคนหนึ่งนะครับ เรียนรู้เรียนรู้การซ่อมทีวีมาแล้ว แล้วทีนี้มาเรียนที่โรงเรียนอาจารย์สอนเกี่ยวกับการซ่อมรถไฟนะครับ เขาก็สามารถนำ นำ การการการซ่อมทีวีเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการซ่อมรถไฟได้นะครับ ครับผม หลักๆก็มีอยู่ห้าขั้นตอนนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ สรุปว่าเอาทีซ่อมรถไฟกับซ่อมทีวีนี่มันเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับ คือสามารถนำ มันไม่เหมือนกันหรอกครับ แต่ว่ามันจะสามารถนำหลักการที่คล้ายๆกันมาประยุกต์ใช้ได้ครับ
โอเคถือว่าเป็นความรู้ที่แปลกใหม่กันเลยทีเดียวนะ ต่อมานะครับ อ่าจากจากที่อาจารย์ได้กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความหมายวัตถุประสงค์เนี่ย อ่า รวมทั้งไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบขั้นตอนก็มันเป็นล้วนแต่เป็นทฤษฎีนะครับเราเราจะประยุกต์ใช้ในการเรียนการจัดการเรียนการสอนได้อย่างไรบ้างครับ
สำหรับ ห้า ขั้นตอนที่กล่าวไป ข้างต้นนะครับ เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้นะครับ โดยวันนี้นะครับกับผมนะครับได้เตรียม ตัวอย่างโรงเรียนนะครับที่นำที่นำ บี บี แอล เนี่ยไปใช้ในโรงเรียนนะครับ โดยจะโดยสรุปแล้วเนี่ยจะมี สิบ หลักการ หลักๆนะครับ โดยจะอธิบายอย่างรวบรัดนะครับ ทีละหลักการโอเคสำหรับโรงเรียนที่เราจะอ้างถึงนะครับ คือโรงเรียนวริษานะครับ จะสรุปอยู่ สิบ หลักการนะครับ หลักการแรกนะครับ สมองนะครับรู้ได้ผ่านทางร่างกายพร้อมกับการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการทำงานของสมองที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายสงบจะมีความตื่นตัวขึ้นนะครับ โดยโรงเรียนเนี่ยจัดกิจกรรมขึ้นมากิจกรรมหนึ่งนะครับคือให้นักเรียนเนี่ยพร้อมที่จะเรียนรู้นะครับโดยการผ่อนคลายผ่อนคลายนะครับตื่นตัวทุกเช้าที่โรงเรียนนะครับนักเรียนทุกคนเนี่ยจะร่วมกันทำท่าบริหารร่างกายนะครับเพื่อปรับสมดุลของร่างกายให้มีพลังปลอดโปร่งและกระฉับกระเฉงนะครับที่เตรียมพร้อมต่อการเรียนนะครับ สำหรับหลักการที่สองนะครับสมองจดจำได้โดยการทำซ้ำสมองมีระบบความจำหลายแบบนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการจำที่ได้จากการทำซ้ำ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 จนเป็นทักษะนะครับดังนั้นการเรียนรู้เนี่ยจะสอดคล้องกับการทำงานของสมองจึงเป็นการเรียนรู้ที่ผู้เรียนเนี่ยได้มีประสบการณ์ที่จะช่วยให้จดจำในได้หลายรูปแบบนะครับ โดยสิ่งโดยหลักการที่สองนะครับโรงเรียนเนี่ย ได้ให้ครูผู้สอนนะครับออกแบบกิจกรรมในการเรียนรู้ทุกรายวิชานะครับให้นักเรียนได้มีโอกาสที่จะฝึกฝนทำซ้ำเพื่อให้เกิดเป็นทักษะที่คล่องแคล่วนะครับใช้เทคนิควิธีที่หลากหลายนะครับ เป็นต้นนะครับมาถึงหลักการที่สามนะครับสมองตื่นตัวต่อการเปิดรับต่อสิ่งใหม่ๆนะครับโรงเรียนเนี่ยก็ได้เน้นความเข้มแข็งของทางวิชาการนะครับด้วยการด้วยการด้วย Project Approach นะครับมีหัวข้อหลักๆคือ ที่เปลี่ยนแปลงไป ในแต่ละภาคเรียนนะครับอาทิเช่นสปา สิ่งบินนะครับป่าฝนเขตร้อนเป็นต้นนะครับ มาถึงหลักการที่สี่นะครับความรู้สึกและอารมณ์ที่มีผลต่อที่มีผลสำคัญต่อการเรียนรู้นะครับสิ่งที่โรงเรียนนำมาจัดนะครับคือให้คุณครูให้เกียรติผู้เรียนด้วยการใช้คำพูดเชิงบวกเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเนี่ย ได้ลองถูกลองผิดเป็นต้นนะครับ หลักการที่ห้านะครับสมองเนี่ยเรียนรู้จากการเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมการเรียนรู้เกิดขึ้นจากการนำนำประสบการณ์ที่ได้รับใหม่ไปสัมพันธ์กับประสบการณ์เดิมนะครับโดยกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นคือให้คุณครูทุกคนนะครับใช้เวลาวางแผนการเรียนรู้และก็ดำเนินการสอนร่วมกันเป็นทีมนะครับเพื่อความชัดเจนของนักเรียนแต่ละคนนะครับ ขอโทษนะครับ ข้อหกครับหลักการที่หก สมองรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้านะครับช่องทางในการรับรู้ข้อมูลดังนั้นการเรียนจะสอดคล้องกับการทำงานของสมอง จึงต้องเป็นการเรียนรู้ที่นำประสาทสัมผัสมาใช้นะครับโดยโรงเรียนเนี่ยจะให้ในแต่ละวิชาเนี่ยนักเรียนจะใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านะครับเข้ามาในการเรียนรู้โดยเฉพาะกิจกรรม Hand on Mind on เช่นการปั้นโมเดลและเหตุการณ์ในวันสำคัญนะครับของวิชาสังคมศึกษา หลักการที่เจ็ดนะครับ สมองจะถูกปิดกั้นเมื่อเกิดความเครียด โรงเรียนเนี่ยได้ ได้มีนโยบายขึ้นมาครับ คือจะไม่มีการลงโทษเมื่อนักเรียนเกิดข้อผิดพลาดนะครับ คือจะเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้นะครับ แล้วก็การเรียนรู้จะไม่เกิดจากการบังคับ แต่จะเกิดจากการเร้าให้เกิดอารมณ์แรงกระตุ้นนะครับ ความสนใจความต้องการในการเรียนรู้อย่างสดใสครับ สำหรับหลักการที่แปดนะครับ สมองมีความสามารถหลายด้านนะครับ เช่น ทฤษฎีพหุปัญญาของโฮเวิร์ด การ์ดเนอร์นะครับ โดย ทางโรงเรียนเนี่ยได้มีอาจารย์วนิสาเรสนะครับ เป็นที่ปรึกษาฝ่ายวิชาการของโรงเรียนนะครับ ซึ่งกำลังศึกษาต่อในระดับระดับปริญญาโทนะครับ ที่มหาลัยฮาร์วาร์ดสาขาวิชา Neurosurgeon Program Mind Brain and Education นะครับ หลักการที่เก้านะครับผม สมองทำงานเป็นองค์รวมนะครับ การพัฒนาความสามารถของนักเรียนควรให้ความสำคัญและการได้รับประสบการณ์ที่หลากหลายนะครับ โดยโรงเรียนเนี่ยฝั่งประถมศึกษาเนี่ยก่อนปิดภาคเรียนนะครับ จะให้สอบภาคปฏิบัตินะครับ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ใช้องค์ความรู้รวมทุกอย่างเข้ามาบูรณาการกันนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นแนวทางในการนำความรู้ ที่ร่ำเรียนไป ให้เกิดประโยชน์นะครับนำไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับ ข้อสิบ สมองนะครับ ต้องมีเวลาจัดระบบข้อมูลนะครับ ภาวะคลื่นสมองเนี่ยที่เหมาะ การใช้ช่วงเวลาสงบนะครับ ในการนอนหลับเป็นต้นนะครับ สิ่งที่โรงเรียนจัดทำคือ โรงเรียนได้วางจังหวะเนื้อหาที่เป็นขั้นตอนนะครับ สอนโดยไม่ยึดเนื้อหาใช้ดนตรีบรรเลง เพื่อให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย และสมาธิระดับลึกโดยใช้วิถีแห่งสติเพื่อให้นักเรียนมีความสงบนะครับ เพื่อเป็นส่วนช่วยในการปรับคลื่นสมอง อยู่ในระดับเหมาะสมปลอดโปร่งทำให้เรียนรู้และก็บันทึกความทรงจำในระยะยาวได้ดีขึ้นนะครับ
อ่าเอาละครับ หลังจากท่านดร.ปัทวีได้พูดไปจบไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาถึงท่านผู้เชี่ยวชาญท่านสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เนื่องจากท่านก็มีประสบการณ์การสอนมากว่า ห้าสิบ ปี ท่านก็พอจะมีแนวทางอะไรให้เรานะครับ อ่า หลังจาก การ สอนแบบ Brain based Learning เนี่ยนะครับ เข้ามาแล้วท่านคิดว่าท่านในฐานะของผู้สอนที่เคยสอนมากว่า สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีเนี่ย ท่านคิดว่ามีความสนใจอย่างไร แล้วก็จะ คิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
เอ่อครับก็ในสำหรับส่วนของการของผมนะครับก็คือการนำ การจัดการการสอนแบบ Brain based Learning นะครับหรือ บี บี แอล เข้าไป นำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับโดยที่ของผมเนี่ยจะอ้างให้ถึง บทความทางวิชาการบทความหนึ่งนะครับซึ่ง ในบทความวิชาการนี้เนี่ยเขาก็จะบอก กลวิธีการหรือเทคนิคการสอนเนี่ยเพื่อที่จะดึงเอา ความสนใจของผู้เรียนเนี่ย มาสู่บทเรียนแล้วก็ดึงเอาศักยภาพของผู้เรียนเนี่ย ศักยภาพของสมองของผู้เรียนเนี่ยออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับ ซึ่ง ในบทความนี้เนี่ยเขาจะมุ่งความความสำคัญไปที่ ลีลาการสอนซึ่งตัวนี้เองครับลีลาการสอนเองที่ว่าจะเป็นตัวดึงดูดผู้เรียนเนี่ย ให้มาสนใจกับสิ่งที่เราสอนอยู่นะครับซึ่งการลีลาการสอนนี้เองเนี่ยเปรียบเสมือนกับเราเนี่ยเป็นเครื่องฉายโปรเจคเตอร์อ่านะครับนึกถึงว่าเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ทีนี้ สิ่งสำคัญคือไม่ได้ฉายการไม่ได้ฉายเพื่อให้ ฉายเราไม่ได้ฉายอะไรแต่เราฉายอย่างไรนั่นเองนะฉายอย่างไรในที่นี้หมายความว่าฉายอย่างไรให้มีความสนใจนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการสอนเนี่ยหรือลีลาการสอนเนี่ยเป็นการสื่อสารทักษะหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งการสื่อสารเนี่ย มันก็จะมีแบ่งเป็นสองแบบการสื่อสารแบบสองทางนะครับซึ่งผมจะกล่าวในส่วนซึ่งจะมีการสื่อสารแบบวัจนะกับอวัจนะนะครับในส่วนผมจะขอกล่าวในส่วนแรกก่อนนะครับก็คือส่วนของ การสื่อสารแบบวัจนะนะครับการสื่อสารแบบวัจนะครับง่ายๆเลยตามตัวเลยคือวัจนะคือการอ่าคือภาษาอะไรก็ตามที่ใช้การพูดนะครับภาษาพูดสำเนียงพูดเนี่ยในการสื่อสารเนี่ยนะเป็นการสื่อสารแบบวัจนะนะครับ ซึ่งการสอนในแบบนี้นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นการที่ครูเนี่ย ยกตัวอย่างครับการพูดคุยกับนักเรียนนะครับการใช้สำเนียงที่น่าฟังนะครับการดึงดูดความสนใจของนักเรียนด้วยเสียงการพูดนะครับลีลาท่าทางนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองคือการสื่อสารแบบ อวัจนะนะครับอวัจนะก็หมายถึงอะคือไม่ไม่นะครับไม่ก็คือไม่ใช้ภาษาไม่ใช้ภาษาในในที่นี้คือไม่พูดไม่พูดคือใช้อะไรท่าทางนะครับหรือ gesture นะครับท่าทางในการแสดงกิริยาท่าทางออกทางในด้านของการ มือไม้นะครับทำยังไงให้เด็กมีความน่าสนใจนะครับอะไรอีกก็คือในส่วนของใบหน้านะครับการแสดงออกถึงสีหน้าท่าทางนั่นเองนะครับจะยิ้มแย้มหรือเครียดนะครับในส่วนนี้เองนะครับที่จะทำให้ ผู้เรียนเนี่ยมีความสนใจนะครับถ้าเกิดว่า ในขณะที่ครูสอนเนี่ยรู้สึกว่า ครูมีใบใบหน้าที่บึ้งตึงเครียดนะครับเด็กก็จะมีความรู้สึกว่าไม่อยากเรียนในวิชานั้นนั่นเองนะครับ แน่นอนครับในส่วนของอวัจนะนี้นะครับก็จะรวมไปถึงการเคลื่อนไหวการวางท่าของครูนั่นเองการวางท่าของครูยังไงให้เหมาะสมที่จะสอนวิชานั้นนั่นเองนะครับ ครับถัดไปครับในบทความนี้เนี่ยก็จะกล่าวอีกอย่างนึงครับก็คือ สาเหตุของการที่ว่าเด็กเรียนรู้ไม่รู้เรื่องนะครับก็จะบอกว่าสาเหตุเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรนะครับซึ่งในส่วนนี้จะประกอบไปด้วยห้าประการด้วยกันนะครับในประการแรกเนี่ย ก็ ก็จะมองไปที่ตัวเด็กเลยว่าเด็กเนี่ยมีความกังวลมากเกินไปกังวลในที่นี้หมายถึง กังวลในเรื่องในเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องเรียนนะครับเด็กกังวลเรื่องอื่นเรื่องที่มาจากที่บ้านแล้วก็เอามากังวลนะครับคิดมากในตอนเรียนนะครับ ก็คือทำให้เด็กเนี่ยไม่มีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรียนนะครับ ในส่วนเองนี้เองนะครับจากประสบการณ์ของผมเนี่ย มันจะมี การวิจัยอยู่เรื่องหนึ่งนะครับของต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยถ้าเกิดอยากจะให้เกิดการเรียนรู้ได้สูงสุดและเด็กเกิดความกังวลน้อยที่สุดเนี่ยจะต้องมีการนำเอาดนตรีนะครับมาใช้ในการเขาเรียกว่าเอามาใช้ในการสอนนะครับซึ่งดนตรีนี้นะครับก็คือจะชื่อว่า ดนตรีจังหวะบาร์นะครับหรือบาร็อกนั่นเองบาร็อกก็คือเป็นดนตรีดนตรีนะครับที่มีจังหวะการกระหึ่มเนี่ยหกสิบครั้งต่อนาทีนะครับซึ่งเขามีการวิจัยออกมาแล้วว่ามันจะเป็นจังหวะที่ พอเหมาะนะครับ หรือว่าสมควรแก่การเรียนรู้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เองนะครับครูเนี่ยในในฐานะที่คุณนะครับเป็นครูก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับก็คือการเอานำเอาดนตรีบาคโมซาร์ทหรือว่าบีโธเฟนก็แล้วแต่ครับนำไปใช้ในการเรียนการสอนครับถือว่าได้หมดครับ อย่างที่สองก็คือการที่เด็กรู้สึกอายนะครับอายไม่กล้าถามในส่วนนี้เองจะเป็นอุปสรรคในการขัดขวางเนี่ยในการเรียนรู้ของเด็กเองก็คือเด็กไม่กล้าเข้าหาครูนะก็เข้าหาครูนะครับ ในส่วนนี้ในครูผู้สอนเนี่ยจะต้องมีกลวิธีอะไรก็แล้วแต่ครับเพื่อที่จะมีความรู้สึกว่าเด็กเนี่ยไม่กลัวนะครับแล้วก็สามารถ กล้านะครับที่จะเข้ามาถามนะครับ ประการที่สามก็คือ ความไม่สนใจของในตัวเด็กเองก็คือใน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 ส่วนนี้ก็คือนักเรียนบางคนเนี่ยไม่ยอมรับอะไรเลยครับไม่ยอมรับในสิ่งที่ครูกำลังสอนอยู่ในสิ่งที่ครูกำลังพูดอยู่นะครับ เพราะว่าเด็กเนี่ย ไม่สนใจใยดีนะครับไม่ใยแสกับ หรือไม่ยินดียินร้ายอะไรเลยกับ สิ่งที่ครูกำลังสอนนะครับส่วนนี้เองนะครับที่ทำให้เป็นการขัดขวางการเรียนการสอนหรือการเรียนรู้ของตัวผู้เรียนเอง ประการที่สี่ครับการสบประมาทการสบประมาทก็คือการที่นักเรียนเนี่ยมองว่าครูคนนี้เนี่ยไม่ดีตั้งแต่ต้นเลยครับตั้งแต่สอนเลย เด็กมีก็คือเด็กมีอคติ อคติตั้งแต่แรกเลยว่าครูไม่ชอบครูคนนี้ครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่อยากเรียนวิชานี้เหมือนกับการ ไม่ชอบครูวิชาภาษาอังกฤษคนหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ทีนี้กลายเป็นว่าเด็กคนนั้นเนี่ยไม่ชอบเรียนวิชาวิชาภาษาอังกฤษไปเลยนะครับประการสุดท้ายครับประการที่ห้าก็คือการประเมินผล การประเมินผลในที่นี้ครับหมายถึงการที่ว่านักเรียนเนี่ยประเมินครูไปก่อนเลยครับว่าสรุปตัดสินใจด่วนสรุปตัดสินใจไปก่อนแล้วว่าครูคนนี้เนี่ยสอน สอนไม่ได้เรื่องนะครับก็คือแบบ มีวิธีการสอนที่ไม่น่าสนใจครับเด็กก็เลยประเมินไปว่า วิชานี้เนี่ยไม่น่าสนใจเราก็เลยไม่อยากเรียนอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นกลวิธีการสอนนะครับ ของครูที่ดีนะครับว่าครูที่ดีเนี่ยในการสอนเนี่ยเขาควรจะทำอย่างไรกันบ้างนะครับ ทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดแปดประการด้วยกันนะครับประการแรกก็คือ การที่ว่าครูถือว่านักเรียนทุกคนเนี่ยมีความสำคัญเท่ากันทั้งหมดนะครับง่ายๆนะครับ student นะครับ ก็คือ child center นั่นเองนะครับคือการที่มุ่งความสนใจไปที่เด็กเป็นศูนย์กลางก็ทำให้เด็ก ครูเนี่ยให้ความสำคัญกับเด็กมากกว่านะครับ มากกว่าที่ครูจะรู้สึกว่าถือตนเป็นอำนาจใหญ่นะครับ แล้วก็เด็กก็จะกลัวนะครับ แต่ประการที่สองคือการทักทายเด็กครับ การทักทาย เด็กอย่างเป็นกันเองนะครับ ในส่วนนี้เองจะทำให้สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายให้ให้กับการ กิจกรรมในชั้นเรียนได้นะครับ ประการที่สามก็คือทุกครั้งที่สอนเนี่ยมีการสบตาครับ eye contact สบตากับนักเรียนนะครับ ในส่วนนี้เองจะทำให้เด็กมีความกระตุ้นที่จะอยากเรียนมากขึ้นนะครับ ประการที่สี่คือการคิดในแง่ดีกับนักเรียนในระหว่างการทักทายในที่นี้หมายถึงการคิดดีทำดีในขณะที่สอนอยู่นั่นเองนะครับ ห้าก็คือมีการกล่าว ชมเชยนักเรียนบ้างครับใน เวลาที่ว่านักเรียนเนี่ยมีการทำ แบบฝึกหัดถูกต้องนะครับตอบคำถามถูกต้องก็มีการติชมเข้าไปนะครับ โดยที่ว่าคุณครูเนี่ยต้องถือไว้ครับสิ่งหนึ่งก็คือการสบตากับเด็กเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะตาแววตาเป็นหน้าต่างของหัวใจนั่นเองนะครับ ก็คือ เป็นการที่ว่าถ้าเราสอนอะไรเนี่ยเราต้องมองตาเด็ก เด็กก็จะรู้สึกว่าอยากเรียนรู้สิ่งนั้นนั่นเองนะครับ ส่งรอยยิ้ม ส่งรอยยิ้มให้ขณะ สอนนะครับ รู้สึกว่า จะทำให้เด็กเนี่ยมีความผ่อนคลายในการเรียนมากขึ้น แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือ การมีความเห็นอกเห็นใจของครูนะครับ เห็นอกเห็นใจผู้เรียนนะครับ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยอยากเข้าหาครูมากขึ้นครับผม
โอเคนะครับ ประสบการณ์ ห้าสิบ ปีของท่านนี่ช่าง ล้ำลึกจริงๆ อ่า สำหรับวัน สำหรับวันนี้นะครับก็ได้เรียนรู้ไปเกี่ยวกับการ บี บี แอล ครับ Brain based Learning นะครับ ก็ จากนี้นะครับก็คือ Brain based Learning นะครับ ก็คือการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการพัฒนาการของสมอง และก็แต่ละช่วงวัย โดยการสังเกตการพัฒนาการและนำมาประยุกต์ในการใช้ในการเรียนการสอนนะครับ เพื่อศักยภาพสูงสุดของสมองเรา นะครับสำหรับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ ท่านผู้ท่านวิทยากรทั้งสามท่าน และก็ผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมกันรับฟังการเสวนาครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ